สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Car วันนี้เราขอนำทุกท่านเข้าสู่โลกของเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงเป็นหนึ่งในกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยมานานหลายทศวรรษ แม้ว่าจะถูกจัดว่าเป็นรุ่นเก่า แต่ก็ยังมีขีดความสามารถที่ทันสมัย และเพียงพอสำหรับภารกิจป้องกันประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือ Lockheed Martin F สิบหก A B Fighting Falcon Block สิบห้า ADF OCU เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก และยังคงปฏิบัติภารกิจในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ F สิบหก A B Block สิบห้า ก็ยังคงบินอยู่เหนือฟ้าไทยอย่างมั่นคง เริ่มจากประวัติศาสตร์กันก่อน F สิบหก Fighting Falcon คือเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงแบบที่นั่งเดียว พัฒนาโดย General Dynamics ซึ่งต่อมาถูกโอนกิจการให้ Lockheed Martin เป็นผู้รับผิดชอบต่อ F สิบหก ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ความเร็วมากกว่าแมทสองและต้นทุนต่อเครื่องไม่สูงเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่นๆ ประเทศไทยได้รับมอบ F สิบหก A B Block สิบห้า เข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยแบ่งเป็น สอง รุ่นหลักได้แก่ F สิบหก A แบบที่นั่งเดียวและ F สิบหก B แบบที่นั่งคู่มีการนำเข้ามาใช้งานในฝูงบินต่างๆของกองทัพอากาศไทยเช่นฝูงบิน หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม สี่ร้อยสาม และ สี่ร้อยสาม ตาคลี รุ่นที่ประจำการในไทยนั้นคือบล็อก สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีการพัฒนาแล้วจากรุ่นดั้งเดิม โดยมีการขยายพื้นที่ปีกเพิ่ม hardpoint สำหรับบรรทุกอาวุธ และปรับปรุงระบบ avionics ให้ทันสมัยมากขึ้น ต่อมามีการอัปเกรดเพิ่มเติมเป็นรุ่น ADF หรือ Air Defense Fighter และ OCU หรือ Operational Capability Upgrade ซึ่งมีความแตกต่างและโดดเด่นเฉพาะด้าน ADF คือรุ่นที่ปรับปรุงเพื่อภารกิจสกัดกั้นทางอากาศโดยเฉพาะ มีการติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก วี หนึ่ง ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น รองรับการยิงขีปนาวุธ เอ็ม เจ็ด Sparrow และ AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM มีระบบ IFF Identification Friend or Foe ที่สามารถแยกแยะเครื่องบินมิตรศัตรูได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจป้องกันน่านฟ้า ส่วน OCU เป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมจาก ADF ให้สามารถใช้ขีปนาวุธและอาวุธปล่อยหลากหลายมากขึ้น เช่น AGM หกสิบห้า Maverick สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น มีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง avionics ระบบสื่อสารระบบควบคุมภารกิจและระบบนำร่องให้เหมาะสมกับภารกิจที่ซับซ้อน นอกจากนี้ F สิบหก A B Block สิบห้า OCU ยังสามารถติดตั้งระบบ pod นำร่อง เช่น LANTERN Sniper หรือ Lightning ไอ ไอ ที่ใช้สำหรับภารกิจโจมตีเวลากลางคืนหรือการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ แม้ว่าจะผ่านมาหลายสิบปีแต่ F สิบหก A B Block สิบห้า ที่ประจำการในประเทศไทยได้รับการดูแลและอัปเกรดมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของโครงสร้างระบบ avionics การปรับปรุงภายในห้องนักบิน และการเชื่อมต่อลิงก์ สิบหก ที่ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบต่างรุ่น รวมถึงการติดต่อกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ อี ดับเบิลยู และ C ในแง่ของสมรรถนะ เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณแมคสองหรือราว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตร และสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ทำให้สามารถทำภารกิจได้ทั้งรุกและรับ อาวุธที่สามารถติดตั้งได้ประกอบด้วย เอ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการสู้รบระยะไกล เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM สำหรับยิงเป้าหมายระยะไกล เอ เอ็ม เจ็ด Sparrow สำหรับภารกิจ Air Intercept เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick สำหรับโจมตีรถถังและยานเกราะ ระเบิดนำวิถีปาเว ไอ ไอ และ เจ ดี เอ เอ็ม ระเบิดธรรมดา เอ็ม เค แปดสิบสอง และ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ภารกิจหลักของ เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ในกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นการสกัดกั้นทางอากาศป้องกันน่านฟ้าสนับสนุนทางอากาศต่อภาคพื้นและลาดตระเวนติดอาวุธ แม้ว่าจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่เข้ามาใช้งานเช่น Gripen แจ๊ส สามสิบเก้า และอาจรวมถึง เอฟ สามสิบห้า ในอนาคตแต่ เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ยังคงมีบทบาทสำคัญด้วยต้นทุนในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่า การบำรุงรักษาที่มีประสบการณ์และเครือข่าย supply จากพันธมิตรหลายประเทศ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพอากาศไทยยังคงใช้งาน เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า อยู่ในหลายฝูงบินเช่น ฝูงบิน หนึ่งร้อยสาม ที่กองบิน หนึ่ง โคราช ฝูงบิน สี่ร้อยสาม ที่กองบิน สี่ ตาคลี บางส่วนของฝูงบิน หนึ่งร้อยสอง ที่กองบิน หนึ่ง ซึ่งยังคงทำหน้าที่ลาดตระเวนและป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ นักบินไทยจำนวนมากเริ่มต้นการฝึกกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ซึ่งถือเป็นห้องเรียนลอยฟ้าของนักบินขับไล่ไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยการควบคุมที่คล่องตัวระบบ Fly by Wire ที่แม่นยำ และความสามารถในการฝึกซ้อมในสถานการณ์จำลองได้ดี นอกจากนี้เครื่อง เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ที่ผ่านการอัปเกรดยังสามารถฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ มาเลเซีย หรือฟิลิปปินส์ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน ปัจจุบันมีแนวโน้มว่ากองทัพอากาศไทยจะยังคงใช้งาน เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ไปอีกอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปีหรือมากกว่านั้นหากมีการปรับปรุงต่อเนื่องโดยเฉพาะในยุคที่งบประมาณมีจำกัด และการจัดซื้อเครื่องบินรบใหม่ต้องใช้เวลานาน สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวของเครื่องบินรบไทย เอฟ สิบหก Fighting Falcon ถือเป็นตัวอย่างของความคุ้มค่าในระยะยาว ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงเกินไปแต่มีขีดความสามารถในการรบที่ครบถ้วน สามารถทำภารกิจทั้งป้องกันและโจมตี สนับสนุนภาคพื้นและฝึกนักบินขับไล่รุ่นใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นเครื่องบินที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปี แต่ด้วยการดูแลอย่างดีและการอัปเกรดจากภายใน ทำให้ เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ยังคงเป็นเหยี่ยวที่แข็งแกร่ง เหนือน่านฟ้าไทย สุดท้ายนี้เครื่องบิน F สิบหก เอ B Fighting Falcon Block สิบห้า รุ่น ADF และ OCU ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยในระดับสากล เป็นแบบฝึกหัดของความร่วมมือกับนานาชาติ และยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักขององค์การป้องกันประเทศในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Car ของเราด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของยานพาหนะสงคราม เทคโนโลยีทหารและเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณขอรัก